เรื่องเต้นล่ะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากพี่ไกรก่อนค่ะ
ดูพี่ไก่เนี่ยผมมองในเรื่องการเลือกเพลงนรชาติคือเพลงยิ่งใหญ่ แล้วผมค่อนข้างชินกับเพลงนี้ค่อนข้างมากทีเดียวเพราะทำมาปีนึงเต็มๆเนี่ยได้ฟังเยอะมากในเพลงนี้
ฟังบ่อย
หลายรอบ
ฮะโดยทำวงอยู่ด้วยใช่ไหมฮะก็ได้รู้ได้สำเนียงของดนตรีมาฝังอยู่ในใจอยู่แล้วคราวนี้ผมมองที่ดนตรีมันค่อนข้างหลวม
ค่ะ
หลวมค่อนข้างเยอะอะนะฮะแล้วก็ตัวเต้นเนี่ยผมมองพี่ไก่ไม่ถนัดที่จะเล่นเพลง ประมาณนี้ พี่ไก่นี่ถนัดด้วยเพลงหวานคือสุดยอดเขาอยู่แล้วช่วงเปิดมาโอเคมากช่วง pose action สุดยอดนะครับเลือก pose ได้สวยมากจริงๆแต่ว่าช่วงที่เล่นท่ายักษ์มันจะมีตึงตึงตึงปะจริงๆก็ มันเหมือนว่าเหยียบจังหวะแล้วมันให้หายไปค่อนข้างไม่นิ่งนะตรงนั้นพอเล่นสโลว์เนี่ยเล่นสโลว์นี่ต้องย้อนกลับมาพอย้อนกลับมาเหมือนกัน arrange เพลงเล่นกันบางหลังจากเล่นไปแล้วกลับมาย้อนเนี่ยถ้าเต้นกลับไปย้อนท่าเดิมซึ่งในโชว์3 นาทีสามารถทำอะไรก็ได้ ถ้ากลับไปย้อนท่าเดิมก็คือเห็นหนองเดิมถูกไหมฮะเรื่องการเลื่อนไหลของท่าเต้นเนี่ยค่อนข้างน้อยในเพลงนี้ผิดกับ ที่เราเห็นเพลงช้าเข้ามาเพลงช้าก็สามารถไหลลื่นจบเป็นเรื่องไปเลยแต่เพลงนี้เพลงเร็วเนี่ยค่อนข้างไม่จบในที่เดียวกัน คือความรู้สึกว่าดูแล้วเอ๊ะมันน่าจะไปทำไมมันไม่ไปอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแล้วเรื่องนักร้องขอชมว่าสามารถ เลือกร้องเพลงนี้ได้เนี่ยถือว่าท้าทายมาก การทำงานของนักร้องผมถือว่าผู้หญิงเลือกเพลงผู้ชายมาร้องถือว่าได้เปรียบแล้วความยากนะครับแต่ถามว่าน้องนักร้องทำได้ดีไหมผมว่าค่อนข้างใช้ความสามารถได้สมบูรณ์แบบเหมือนกันในระดับหนึ่งของเขาครับอันนี้ของพี่ไก่นะครับ ทีนี้มาที่จ่านักร้อง ภาพจ่านักร้องที่ฝังใจอยู่ก็คือความสนุกสนานความมันสะใจมากวันนี้ที่เอามาให้ชมนี่เยอะมากเยอะสุดๆดูไปนี่ตื่นเต้นตลอดเลย ไม่ว่าตั้งแต่เปิดออกมาเนี่ยเพลงนี้ถือว่าจ่านักร้องเลือกที่จะเต้นแล้วเต้นแบบสุดชีวิตเต้นทั้งชีวิตเลยแล้วขนมาใส่จนโอ้โหแบบว่า pattern
เนาะ
Pattern เยอะมาก
นี่หลากหลายท่านี่สุดๆคือทุ่ม
สุดเด็ดมาก
มีกลิ้งกันไปกลิ้งกันมาด้วยค่ะ
หมดทั้งตัว ใช่คือความรู้สึกว่าเอ๊ะต้องประมาณนี้หรือเปล่าต้องใช้ขนาดนี้เชียวเหรอที่จะเอาชัยชนะกลับไปเนี่ยทุ่มกันขนาดนี้เชียวเหรอแล้วเล่นเพลง arrange เข้ามาเนี่ยไม่ได้ arrange เพลงเดียวนะครับต่อเชื่อมเอานู่นเอานี่หลายๆเพลงมาเชื่อมต่อเชื่อมไปเชื่อมมานักร้องงง
เข้าไม่ถูกเอาโอ้โหตรงไหน
เข้าตรงไหนเราโอ้ยเกือบไปนิดนึงแต่ผมว่าปีนน่ะนะครับถามว่าชอบไหมชอบทั้งใจที่เห็นอย่างเงี้ยเพราะเราเลือกนักเต้นไงเห็นการทุ่มเทของน้องๆนี่กิ้งเกือกในโอสุดยอดเหมือนกันอันนี้ขอชมจากใจจริงนะครับ ทีนี้ พอถึงบัวใหญ่ ความคาดหวังที่จะเห็นบัวใหญ่เนี่ยคาดหวังไว้สูงมากไม่ใช่ว่าเอ้ยคะแนนน้อยเชียร์บัวใหญ่ดีกว่าได้สนุกสนานไม่จริงความจริงบัวใหญ่เนี่ยทำเพลงเร็วได้สุดยอดแล้วมันมาตลอด แล้วพอเลือกเพลงนี้เข้ามาเนี่ยรู้เลยว่าไม่เอาแก่นสารไม่เอาสาระละสนุกอย่างเดียวมอบความบันเทิงอย่างเดียวแล้วถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดี blocking สะอาดมากแล้วตัวนักร้องเนี่ยผมมองไปที่การโชว์นะฮะแล้วตัวนักร้องสามารถเต้น ร้องได้อย่างไม่ขัดขืนและไม่ฝืนกันมีการเอื้อกันระหว่างร้องกับเต้นซึ่งนักร้องทำได้สมบูรณ์พอมองภาพนักร้องทำได้สมบูรณ์ปั๊บดนตรีมันจะมีช่วงหนึ่งที่อะไรพิเศษเหมือนกันเป็นงานดีไซน์ออกมาเนี่ยแล้วก็ฟังได้สะอาด ฟังได้สะอาดความรู้สึกผมนะฮะพอฟังสะอาดดนตรีมาสะอาดนักร้องทำได้ดีตัวแดนเซอร์ไม่ต้องห่วงมาตามกับดนตรีแล้วนักร้องถือว่าคุณทำได้สมบูรณ์มากครับ
โอ้โห หลังจากที่คณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะคะ ได้พูดถึงแล้วก็วิเคราะห์ทั้ง 3 โรงเรียนไปแล้ว ต่างก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ
ครับผม
แต่ว่าคะแนนนี่ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไงคะพี่โน้ต
ตอนนี้ผลคะแนนที่ออกมาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ต่ำสุดก็คือ 8.0 ครับรองลงมาก็คือ
8.0 อือหือ
8.3 แล้วสูงสุดก็คือ 8.7
โอ้ยทิ้งห่างเลยนะ
นำโด่งเลย
ค่อนข้างจะแตกต่างจากรอบเพลงช้ามากมายเหลือเกินครับ
เพลงช้า
เอาละสิ
คุณผู้ชม
เอาละสิ
นี่น้อยสุด 8.3 นี่
8.3 8.5 8.7 แต่คราวนี้มี
ค่ะ
8.7 8.3 และ
8.3
8.0 นะครับอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากเราขานคะแนนแล้วนะครับเราจะไปรวมกับ คะแนนของเพลงช้า
เพลงช้า
เริ่มจากโรงเรียนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก่อน
และโรงเรียนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในรอบเพลงเร็วก็คือ 8.0 นะครับ ได้แก่ โรงเรียน พี่ไกรวิทยา แล้วคะแนนที่ผมจะขานต่อไปนี้เป็นคะแนนที่สูงสุดของรอบเพลงเร็ว
ค่ะ
ถ้าขานชื่อโรงเรียนไหนมาแสดงว่าโรงเรียนนั้น ได้
7
8.7 แน่นอน
ค่ะ
ส่วนโรงเรียนรองมาก็คือได้คะแนน 8.3 และโรงเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดของรอบเพลงเร็ว ได้ 8.7 ได้แก่ โรงเรียนบัวใหญ่ นะครับ โรงเรียนบัวใหญ่ได้ไป 8.7 นะครับส่วนโรงเรียนจ่านกร้องได้ไป 8.3 ครับ
ในที่สุดนะคะก็ถือว่า โรงเรียนบัวใหญ่ก็ได้ตีตื้นขึ้นมาแล้วกลายมาเป็นพี่โน้ตนะคะ
ตีตื้นนะครับ คะแนนรวมเลยครับคุณแอนครับ
ค่ะอ้าวฟังคะแนนรวมนะคะจากการแข่งขันของเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วนะคะรวมกันเป็นยังไงบ้างคะพี่โน้ต
ครับและโรงเรียนพี่ไกรวิทยานะครับในรอบเพลงเร็วนะครับได้ไป
ค่ะ
8.0 รวมกับของเก่าเป็น 16.7 ครับ ส่วนโรงเรียนจ่านกร้องนะครับในรอบเพลงเร็วนี้นะครับได้ไป 8.3 รวมกับของเก่าเป็น 16.8 ครับ
โอ้โห แต้มเดียว
แล้วที่ไล่มาแบบคาดไม่ถึงเลยครับโรงเรียนบัวใหญ่จากนครราชสีมานะครับในรอบนี้นะครับได้ไป
บอกแล้ว
8.7 รวมกับของเก่าเป็น 17 คะแนนครับ
ในที่สุดนะคะก็สามารถที่จะตีตื้นแล้วก็กลับมาเป็นฝ่ายนำได้นะคะในรอบนี้
ตีตื้น
แต่ก็ยังไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรอบของเพลงถนัดในรอบวันเสาร์หน้านี้แหละครับ
เห็นไหม
โอ้โหก็ต้องยิ่งเข้มข้นแล้วก็ตัดสินยากขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โห
โอ้โหคณะกรรมการนี่ก็ทำงานหนักหน่อยนะครับทำงานหนักนิดนึงนะครับ
ตอนนี้หนูพูดอะไรไม่ถูกแล้วพี่โน้ตเพราะว่า มันอยากให้ถึงสัปดาห์หน้าเร็วๆอะเสาร์หน้าโอ้โห
ไม่ใช่เฉพาะพวกเราหรอกผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกัน
เนอะมันเหมือนแบบสู้กันมาขนาดนี้แล้วเพลงสุดท้ายนี่แหละนะคะ
จะได้รู้แล้ว
แต่ละโรงเรียนจะเรียกว่าจะนำเพลงไหนมานำเสนอกันเสาร์หน้าเราจะได้รู้แล้วนะคะว่าโรงเรียนไหนจะได้ครองถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะติดตามกันต่อเสาร์หน้าสำหรับวันนี้
นะคะ สวัสดีค่ะ